สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเสียงประชาชนเสียงที่สะท้อนความคิดเห็นของประชาชนกับผมอนุรักษ์พุ่มพวงนะครับเทปนี้เราอยู่ในพื้นที่บางนาคุณผู้ชมครับยังคงพูดคุยกับอดีตผู้สมัครสกอดีตผู้สมัครสขแล้วก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่เขตบางนาครับตอนนี้นั่งอยู่กับผมแล้วครับสวัสดีครับทุกท่านครับ เอาละครับทุกท่านครับตอนนี้เองนะครับภาครัฐเขาก็ใช้คำว่าอยากให้มันมีการเลือกตั้งมีรถแมพเกิดขึ้นแต่ว่าท่านนายกประยุทธ์ก็ยอมมาพูดว่าก็ขอสี่ข้อที่ถามพี่น้องประชาชนข้อหลักๆก็คืออยากให้นักการเมืองมีคำว่าธรรมาภิบาลถ้าถามคำนี้ครับถามอดีตผู้สมัครสกและสขถามท่านแบบนี้ครับว่าในช่วงเวลาแบบนี้ที่ไม่มีนักการเมือง ท่านทำอะไรและยังทำงานอยู่หรือไม่ครับท่านครับแนะนำตัวก่อนเลยครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ คุณอนุรักษ์แล้วก็สวัสดีท่านผู้ร่วมเอ่อผู้ชมรายการครับผม
ครับ
กวีวงศ์อยู่วิจิตรครับผู้สมัครสกของพรรคเพื่อไทยเขตบางนา
ครับ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าการที่ เรา ทำงาน เป็นผู้แทน
ครับ
ผมเองนั้นลงสมัครรับเลือกตั้ง ผมได้คะแนนมาทั้งหมด เก้าพันเจ็ดร้อย กว่าคะแนน
ครับ
นะครับแต่ผมไม่ได้ไม่ได้เป็นสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเพราะว่าผมแพ้เลือกตั้งแต่ถามว่าหลังจากที่ผมลงสมัครรับเลือกตั้งแล้วเนี่ย
ครับ
ผมแพ้เลือกตั้งแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้ หยุดที่จะทำงานการเมือง อย่างที่ผมต้องบอกว่า เรามีเป้าหมาย ในการที่จะ ทำงานชัดเจน
อืม
ผมมีเป้าหมายชีวิตว่าเราจะต้องเดิน ไปเป็น นักการเมือง
ครับเป็นผู้แทนให้ได้
ในเป็นผู้แทนให้ได้ผมเคยเป็นสมาชิกสภาเขตบางนาผมเคยเป็นประธานสภาเขตบางนามา
ครับ
ผมก็ยังมีความหวังว่าสิ่งที่ผมมีความมุ่งมั่นอยากจะเป็นนั้นเพราะอะไรเพราะผมเห็นว่า เรามีโอกาสที่จะได้ช่วยเหลือ ดูแลความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เราได้อย่างชัดเจน
ครับ
ผม เกิดที่นี่
อืม
ผมเติบโตที่เขตบางนา
ครับ
ปู่ย่าตายายผมเป็นคนบางนา
นี่บ้านเรา
นี่บ้านเราผมอยากเห็นบางนา พัฒนาไปในทิศทางที่ ดีขึ้น ไปในทิศทางที่เป็น ดีกว่าที่เป็นอยู่ ถ้า มีผู้แทนที่ใส่ใจ และเข้าใจปัญหาของเขตบางนา
อืม
ผมเลยบอกว่าเราผมเลยมีความมุ่งมั่นที่จะทำ
ครับ
ในสิ่งนี้ ให้มันเป็นจริง ถามว่าทุกวันนี้หลังจากที่แพ้เลือกตั้งแล้วยังต้องทำงานเพราะ มีพี่น้องประชาชนที่เขาเลือกผมมาทั้ง เก้าพัน กว่าคะแนนเกือบหมื่น ที่ยังใช้บริการผมอยากจะให้ผมช่วยนู่นอยากจะให้ผมทำนี่
ก็ทำเหรอครับ
ก็ทำครับ
อ้าวแต่ท่านไม่ได้มีตำแหน่งไม่ได้มีเงินเดือน
ก็ทำด้วยความเต็มใจ เราดูแลกันด้วยความรู้สึกที่เราห่วงใยซึ่งกันและกัน
อืม
ต้องดูแลกันครับมาทิ้งเขาไปได้ยังไงครับ
เก้าพัน กว่าคะแนนเกือบหมื่นนะอ่ะ
เก้าพันเกือบหมื่น เก้าพัน กว่าคะแนนเกือบหมื่นหนึ่งเนี่ยที่ผมทำให้ผมเนี่ยทิ้งพวกเขาไม่ได้ ผมพร้อมที่จะ
แปลว่าสำหรับท่านคะแนนเหล่านี้มีค่า
อยู่เคียงข้าง มีค่าผมถือว่าทุกคะแนนที่ได้มาผมมีค่าเพราะว่าผมเป็นคะแนนที่บริสุทธิ์ เป็นคะแนนที่ผมได้มาเพราะ เขาเลือกผมจริงๆอยากจะให้ผมเป็นจริงๆ
ครับ อืม
แต่ถึงวันนั้นผมยังไม่ได้เป็นก็ไม่เป็นไรผมก็พร้อมที่จะทำต่อมา
ก็ทำงานต่อไป
ผมทำมาตลอด ไม่ได้หยุด ผมเป็นคณะกรรมการ
กับ
โรงเรียน
กับ
ในสังกัดกรุงเทพมหานครผมก็เป็นโรงเรียนวัดบางนานอกโรงเรียนวัดบางนาใน
กับ
ผมเป็นคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนวชิรธรรมสาธิต
กับ
ผมเป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนของเขตบางนา
กับ
ผมก็ทำเพราะผมถือว่าเรื่องการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญ
กับ
เพราะว่าเยาวชนเป็นพลังสำคัญที่จะขับเคลื่อน เศรษฐกิจขับเคลื่อนชาติขับเคลื่อนบางนาของเราก็ต้องอาศัยคนพวกนี้ผมรับหน้าที่ในการที่จะเป็นคณะกรรมการเพื่อที่จะนำความรู้ความสามารถที่เรามีเนี่ยเอาไปช่วยกันพัฒนาการศึกษาของโรงเรียน
ท่านกำลังจะบอกว่าท่านอยากเห็นบางนามันพัฒนามากกว่านี้
มากกว่านี้ และสิ่งหนึ่งในด้านของ งานพื้นที่ เรื่องน้ำท่วมเรื่องถนนหนทางผมมองแล้วว่าบางสิ่ง
ครับ
เรา จากที่เราเห็นสภาพมาตั้งแต่เป็นเด็ก
ครับ
แต่ก่อนถนนสุขุมวิท มีคลองขนานแต่ปัจจุบันคลองหายไปเป็นถนนเพิ่มมากขึ้นการระบบระบายน้ำมัน
ครับ อืม ไม่ได้ดีเท่าเมื่อก่อน
มันมันหายไปด้วย
กับมันหายไปด้วย
มันหายไปด้วยเพราะถนนมาแทนที่คลอง
ครับ
ถามว่าคนโบราณสมัยก่อนบางนาเนี่ยมันจะมีถนนสุขุมวิท
ครับ
แต่มีคลองเลียบถนนสุขุมวิท
อืม
เพื่อแบ่งน้ำที่มันเกิดขึ้นลงคลองมันก็ไปได้
ทั้งสองฝั่ง
แต่วันหนึ่งถนนสุขุมวิทเป็นสี่เลน
ขยาย
ขยายออกมา
คลองหาย
คลองหายท่อระบายน้ำไม่เพียงพอและปัจจุบันเนี่ยสภาพการเจริญเติบโตของเมืองหลังจากที่รถไฟฟ้า ขยายออกมาจนถึงสมุทรปราการแต่ก่อนนั้นมาถึงแบริ่ง
ครับ อ่า
นั่นก็คือเป็นโครงการที่ความเจริญของเมืองมัน กระเถิบขึ้นมา
ครับ
เขตบางนาแต่ก่อนก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่แต่ปัจจุบันนี้คอนโดมาขึ้น
อ่า
เมืองมาขึ้นหมู่บ้านจัดสรรมาขึ้น
ถูกครับ อ่าถูกต้องครับ
ทุกอย่างแก้มลิงมันหายไป
เมืองมันพัฒนาไว
เมืองพัฒนาขึ้นเติบโตขึ้นมาตาม ตามสภาพเศรษฐกิจสังคมที่มันเปลี่ยนแปลง
ครับ
มันก็เลยทำให้ พื้นที่เขตบางนาเนี่ยเป็นจุดอ่อน
อืม
บางนาเนี่ยเวลาฝนตกทีสถานีรถไฟฟ้าแบริ่งเนี่ยน้ำท่วมตลอด
ตลอดเหรอครับนั่นครับ
ตตลอดนะครับปัจจุบันกำลังแก้ปัญหากันอย่างเร่งด่วนโดยภาครัฐเขาก็แก้โดยสำนักงานเขตบางนาก็เร่งแก้ปัญหาเพื่อที่จะไม่ให้มันน้ำท่วมขังนาน
ครับ อืม
เขตบางนาเป็นพื้นที่ปิดล้อมทั้งหมด
ครับ
น้ำที่มีไม่มีการไหลลงออกโดยธรรมชาติ
อืม
จะต้อง
ระบายอย่างเดียว
ระบายสูบออกอย่างเดียวถึงจะถึงจะแห้งได้
อืม
แต่หลังจากที่เมืองเจริญจังหวัดสมุทรปราการซึ่งเป็นเขตติดต่อกับเขตบางนา
ครับ
มีคลองสำโรงเป็นตัวระบายน้ำไปทางนู้นแต่ระบบระบายน้ำของคลองสำโรงมันมีปัญหา
อืม
ซึ่งระบายน้ำออกยากน้ำจากถนนแบริ่งจากถนนศรีนครินทร์มันก็ไหลเวลาไปไม่ได้ไปออกคลองสำโรงไม่ได้ก็ไหลลงสู่คลองบางนาซึ่งคลองบางนาเนี่ยรับน้ำจากเขตประเวศ
ครับ
หนองบอน
อืม
จากบางพีส่วนหนึ่งไหลลงมาทางนี้เพื่อที่จะดูดออกมันก็ทำให้การระบายเนี่ยช้า
อืม
เวลาฝนตกมาเนี่ยหนักๆหนึ่งฝนตกสักหนึ่งชั่วโมงเนี่ยบางที่น้ำท่วมขังนานๆมาก
นี่ไง เพราะบางทีมันไม่มีผู้แทน มันไม่มีตัวแทนของเขาไปประสานกับหน่วยงาน คือนะ มันก็ยิ่ง มันก็ยิ่งหนักเข้าไปกันใหญ่ไง
ครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าสิ่งนี้คือเป็นปัญหาที่เรามองเห็นผมเนี่ยอยู่กับตรงนี้ผมเห็นมาตั้งแต่เด็กผมรู้ว่าบางนาควรจะแก้ปัญหา
ครับ อะไรอ่ะ
อย่างไร
อย่างไรใช่ไหม
อย่างไรจะต้องทำอย่างไรมันถึงจะแก้ได้
อืม
วันก่อนนี้ผมไปงานเททองหล่อพระที่วัดศรีเอี่ยมได้เจอกับท่านผู้อำนวยการเขตนั่งติดกันก็เลยคุยกับท่านว่าท่านครับเขตบางนาเนี่ยจุดอ่อนมีไม่เยอะนะ
ครับ อืม
ถ้าท่านทำให้คลองบางนาตรงบริเวณผ่องพลอยที่เป็นคอขวดอยู่นั้นสามารถขยายได้จะเป็นผลงานของท่านเป็นอย่างยิ่ง
ท่านกำลังจะบอกว่าบางนาเรื่องปัญหาน้ำท่วมแก้ได้
แก้ได้แก้ได้ไม่ยากเท่าไหร่
และ และถ้าทำได้ ทำได้เลยด้วย
ถ้าถ้าทำได้ก็จะเกิดประโยชน์กับคนทั้งเขต
โอ้โห
น้ำที่ไหลมาจากสุดเขตบางนาเนี่ยที่ไหลลงมาเพื่อที่จะลงคลองบางนาเนี่ย
ครับ
มันก็จะไม่เป็นคอขวดหมายถึงว่าเครื่องเนี่ยเวลาตั้งสูบคลองบางนายาวทั้งหมดสี่กิโลเมตรห้ากิโลเมตรเนี่ย
ครับ
มันมามีคอขวดอยู่ในช่วงกิโลเมตรที่สามอย่างเงี้ยเวลาน้ำจากข้างบนปะทะลงมามันลงมาไม่ได้ไอ้ไอ้ส่วนจากที่กิโลที่สามไปถึงแม่น้ำเจ้าพระยามันสูบลงไปน้ำมันก็ยุบลงแต่ข้างบนยังหนาแน่นอยู่
อืม อ๋อ มันก็มันก็มันก็อุด เนี่ยมันต้อง มันต้องคนแบบนี้คุณผู้ชมครับ ที่ ที่รู้ปัญหาในพื้นที่จริงๆ ที่จะที่ต้องมาทำงานผู้แทน
ครับ
แต่ว่าในเวลานี้เอง ตั้งแต่ตลอดเวลา สาม ปีที่ผ่านมาที่รัฐบาลคสช.เข้ามามีอำนาจ เขาก็บอกว่านักการเมืองเองก็เป็นตัวปัญหาที่สร้างปัญหาให้ประเทศ นักการเมืองเลวบ้าง นักการเมืองไม่ดีบ้าง ถึงขนาดจะใช้ถึงขนาดออกมาคำถามสี่ข้อว่า
ครับ
นักการเมืองต้องมีหลักธรรมาภิบาล ท่านมองยังไงครับ
ผมจะไปมองอย่าไปคิดอย่างนั้นไม่ได้นะ เขาจะไปมองว่านักการเมืองทั้งหมดเลว
อ่า
ไม่ดี
อ่า
มันไม่ใช่นะครับผม ผมเนี่ยไม่ได้เคยคิดเลยว่านักการเมืองเนี่ยจะไม่ดี หรือว่าตัวเองอยากจะเป็นนักการเมืองแล้วเลยบอกว่า
นักการเมืองอ่า
นักการเมืองดีไม่ใช่
อ่า
เพราะว่าคนที่อยากจะมาเป็นนักการเมืองเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมอยู่ในวงการเมืองมาเนี่ย
ครับ
ไม่ต่ำกว่าสิบกว่าปี
ครับ
ผมใช้เวลาค่อนชีวิตผมนะสิบห้า สิบหกปีเนี่ยในการที่จะศึกษาแล้วอยากจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรสิ่งไหนคือสิ่งที่พี่น้องประชาชน
ต้องการ
ต้องการสิ่งไหนทำแล้วเขาได้ประโยชน์สิ่งไหนพี่น้องในเขตผมผมทำแล้วแก้ปัญหาความเดือดร้อนให้เขาได้
พวกนี้มันต้องศึกษา
ใช่ครับไม่ใช่อยู่ดีๆ
มันไม่ใช่ลงไปตุ้ม
ไม่ใช่อยู่ดีๆใครมาแล้วก็มาถึงมาบอกว่ามาทำได้ทำได้มันไม่ใช่
เป็นไปไม่ได้
ผมใช้ความรู้สึก
ใช้ใจครับ
เด็กใช้ใจที่ที่เข้าไปทำแล้วก็ผมเกิดที่นี่ผมเห็นการเปลี่ยนแปลงผมรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงของบางนาค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรเราจะต้องแก้ไขอย่างไรเพื่อที่จะทำให้บางนาของเรานั้นสมบูรณ์แบบให้ได้
โอ้โหครับผมโหจบได้ดีครับท่านครับขออนุญาตท่านต่อไปครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เอ่อผมสุรวุฒิเย็นสานะครับอดีตสมาชิกสภาเขตบางนาเอ่อของ
ของท่านผมถามขออนุญาตถามคำนี้ว่าในช่วงเวลานี้เขาอาจมามีการบอกว่าอาจจะยกเลิกสขเกิดขึ้นให้เปลี่ยนเป็นประชาคมเขตท่านรู้สึกยังไงครับ
โอ้สิ่งที่จะยกเลิกในสิ่งที่มันเคยมีมาในอดีต
ครับ
เราก็ต้องคิดก่อนว่าสาเหตุที่เขายกเลิกเนี่ย
อืม
มันมีข้อเสียตรงไหนทำไมเขาถึงจะต้องยกเลิก
เออ
แล้วทำไมเขาไม่มองถึงข้อดีในการที่มีสข
อ่าในพื้นที่
ในพื้นที่เพราะสขเนี่ยนะครับทำหน้าที่เนี่ยเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนทั้งเขต
ใกล้ชิดเลยนะนี่ใกล้เลยนะลูกบ้านเลยนะเออ
ใกล้ชิดมากครับ ครับสขนี่เป็นเป็นนักการเมืองท้องถิ่นที่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุด
กับ
เพราะว่ามีอะไรปุ๊บ
บอกสขก่อนเลย
พี่น้อง ครับ
อ่า
เขาเดือดร้อนทั้งสิ่งไหนเขาก็จะมาหาเราโดยตรงเลย
กับ ถังขยะไม่มีไฟไม่ติดอ่า
ครับ อ่าใช่เพราะพอเขามาหาเราเสร็จปุ๊บเมื่อมันยังมีสขอยู่เราก็ประสาน
สำนักงานเขต
ในผู้สำนักงานเขตซึ่ง
แล้วก็ประสานสกก่อนอ่า
ครับครับใช่อย่างน้อยคือสกเนี่ยเราก็ต้องประสานอยู่แล้ว
กับ
เพราะว่า สกเนี่ยจะเป็นสิ่งแรกที่เราจะต้องประสาน
เป็นด่านแรกอ่ะแล้วก็
เป็นด่านแรกที่เราประสาน
เออ
เสร็จแล้วเราก็จะประสานเขต
อืม
เพราะเราทำหน้าที่สขเนี่ยมันเป็นที่ปรึกษาของเขต
ครับ
ครับมีอะไรเดือดร้อนไม่ว่าไฟฟ้า ถนนหนทางที่มัน เอ่อผิดปกติอะไรปุ๊บเราก็จะปุ๊บแจ้งทันทีเลยให้นะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อไม่มีสขเนี่ยผมยังคิดอยู่เลยว่าคนที่คิดว่าจะไม่ให้มีสขเนี่ยเขามีเจตจำนงมุ่งหมายยังไงว่า
อืม
มันไม่ดีอย่างไร
อืม
หรือจะเอาสิ่งไหนมาแทน
อืม
นะเนี่ยเนี่ย
ช่วยบอกเราหน่อยสิอ่า
นะช่วยบอกมาหน่อย อันเนี้ย
ก็ยังคงยังคงเห็นความสำคัญของผู้แทนระดับพื้นที่อยู่นั่นก็คือสขอ่า
ใช่ครับโอ้โหมันสำคัญมากคอย
กับมันสำคัญใช่ไหมครับ
มันสำคัญเช่นทุกวันนี้เราไม่มีผู้แทนเลย
อ่าไม่มีเลย
อะ ไม่มีเลยเงี้ย
กับ
ปุ๊บมันก็จะไม่มีคนประสาน
กับ
จากเบื้องล่างลงไปถึงผู้มีอำนาจที่ตัดสินใจสูงสุด
ตอนตอนนี้มีนะครับบางนามีสกแต่งตั้งนะครับ
เขาก็จะไม่รู้ฮะ อาครับมีครับมีมีครับแต่การทำงานมันก็จะไม่เหมือนสกสขที่เป็นอยู่เดิม
ไม่มีมีสกแต่งตั้ง ครับไม่รู้ว่าท่านท่านชื่ออะไรด้วยเราก็ไม่รู้ครับ
ใช่ครับประชาชน
แล้วเคยเจอท่านหรือเคยเจอท่านหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ
คนเขาเขาก็ไม่เคย ใช่ครับครับ
เออได้ครับขอบพระคุณครับอ่ะทางนู้นเลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนายนาสิทธิเดชนะคะ
จ้า
ถามมาสิว่าจะให้พูดอะไร
คุณแม่รู้สึกยังไงจ้าไม่มีผู้แทนในช่วงนี้จ้ะ
รู้สึกไม่พอใจค่ะ
จ้า
เพราะต้องติดต่อสขสกนะคะ
เออ
แล้วก็ไปติดต่อเขต
จ้า เออ
ถ้าเราไม่มีเราจะติดต่อใครนะคะ
ไปเขตเองไงจ๊ะคุณแม่จ๊ะ
ไปเขตเอง ดิฉันก็ไปเองเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่สะดวกสบายใช่ไหม
เออ
แล้วเราเราถามมาสิลูกถามมาแม่นึกไม่ออก <laughs> แปดสิบ
แม่อย่าจี้แม่จี้ผมผมก็นึกไม่ออก
แต่แม่อยากให้มีค่ะ
อ่าแต่แต่แม่อยากให้มีใช่ไหมจ๊ะคุณแม่
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่ามันจะได้ติดต่อกันง่าย
อ่ามีผู้แทนของเราชื่อก็บอกอยู่แล้วเป็นผู้แทนเราอ่า
อย่างน้ำท่วม ฮ่า ต้องมีตัวผู้นำสิ
อ่า
จะมาให้ไปถึงตัวใหญ่มันก็ไม่รับเราอีกแหละ
อ่าเราไปเราเดินเรื่องเองแล้วประชาชนคนธรรมดาใครก็จะไปอ่าแต่ถ้าเรามีผู้แทนเขาออกหน้าแทนเราเงี้ย
อ่า จะมาอ่าก็ ก็ออกหน้าแทนเราแล้วก็ตามหลังเข้าไป เออมันก็รู้เรื่องได้หมด
อ่า ได้หมด จ้า
บางทีเราไปเงี้ย ไปหาเอ้ยท่านไม่ว่างค่ะ ท่านจะพักผ่อนค่ะ
อ่า อ่าแต่ถ้าเรามีผู้แทนก็อ่าได้เจอได้รู้เรื่องเรื่องเราไปถึงมือแปลว่าตอนนี้เหงาอยากมีผู้แทนใช่ไหม
อย่างเงี้ยใช่ไหม อ่าเราเรารู้เรื่องไปเลยฮะ ใช่ จะได้ออกหาเสียง
<laughs> เออ
<laughs> เอาละใครนั่นนะคนอื่นได้พูดบ้างพูดแล้วมัน
อาเถอะ จ้า
ครับ
มัน
สวัสดีอีกครั้งครับท่านผู้ดำเนินรายการและพี่น้องประชาชนครับ
กับ
ผมวีระภูมิศรีสวัสดิ์อดีตผู้สมัครสขเขตบางนาพรรคเพื่อไทยนะครับถ้าถามผมว่า
กับ
มีสส กับไม่มีแตกต่างกันยังไงผมจะเรียนว่าอย่างนี้นะครับ
กับ
การที่ไม่มีสสเนี่ยเราไม่สามารถติดต่อร้องเรียนหรือว่า สอบถามเรื่องต่างๆได้
อืม
ในกรณีที่เรามีปัญหาอะไร อย่างทุกวันนี้เห็นเห็นกันว่า ไม่มีสสใช่ไหมครับ
ครับ
เรามีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอะไรจะไปคุยกับใครได้ครับ
ไม่มีครับผม
ครับถ้าเข้าไปหาเขาสุ่มสี่สุ่มห้าอาจจะติดคุกได้
เออเขาตกเขาตกใจเอาด้วยเออ
ใช่ไหมเพราะฉะ ครับผมเพราะฉะนั้นผมอยากให้มีการเลือกตั้ง
ครับ
อยากให้มีสสเพราะสสคือเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนแต่ละเขตแต่ละเขต
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเรามีปัญหาอะไรเราสามารถ ไปหาสสได้
เออ
พบปะสสได้ร้องทุกข์กับสสได้นะครับ แล้ว ที่มีส่วนสำคัญก็คือถ้ามีเลือกตั้งมีสสแล้วผมเชื่อมั่นว่า ระบบรัฐสภาต้องดีกว่า
เออ
เป็นเป็นกว่าในในปัจจุบันนี้
มันเสถียรภาพแน่
แน่นอนครับผมแล้วก็มันจะนำมาซึ่งเศรษฐกิจด้วย
ครับโอ้โห
มันเกี่ยวโยงกันตรงที่ว่าถ้าเมื่อมีการเลือกตั้งความเชื่อมั่นในต่างประเทศทั่วโลก เขาก็จะเห็นประเทศเราแล้วนำเงินมาลงทุนในประเทศเรา
ด้วยระบบจะมีการเมืองเศรษฐกิจสังคมมันไปด้วยกันได้
ด้วยระบบ แน่นอนครับทุกวันนี้เป็นระบบอย่างนี้
ครับ
ใครจะกล้ามาลงทุนล่ะครับ
อืมโอ้โห
แล้วใครอะครับที่จะไป พูดพูดง่ายๆว่าไปกล้าว่ารัฐบาลปัจจุบันเนี่ย
ครับ
อันนี้ผมพูดไม่ได้ว่านะ
ครับ
ไม่ใช่ทางสถานีเดือดร้อนแต่พูดจากความรู้สึกของผมว่า
ครับครับ อืม
ถ้าเป็นอยู่อย่างนี้ ถ้าคุณว่านักการเมืองไม่ดี
อืม
คุณก็ไม่ต้องเลือกตั้งเลย คุณปกครองไปทั่ว
อ๋อถ้าคุณบอกไม่ดีคุณก็อยู่แบบนี้เลยอ่ะ
เลือก อยู่แบบนี้ไปตลอดชีวิตเลย
แล้วดูซิว่ามันอยู่ได้ไหม
ดู ดูสิว่าคุณจะอยู่ได้ไหมหรือจะคุณจะมีแผ่นดินอยู่ไหม
เออ เออ
นะครับผมว่า
Yeah
ครับผมอันนี้อันนี้อันนี้ความคิดของผมเองนะครับ
<laughs> เออ ครับ
ความคิดของผมเองแสดงให้เห็นว่าเราต้องการสสเราต้องการผู้แทนของเราและโดยเฉพาะผมเนี่ยผมถ้ามีโอกาสผมอยากให้คุณกวีวงศ์นะครับเป็นตัวแทนในพื้นที่
ครับ
นะครับเพราะเขาดูแลพี่น้องประชาชนได้ดีมากครับ
โอ้โห
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับพูดได้ดีครับพี่ครับเชิญครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ท่านผู้มีเกียรติ ทุกท่านและทางบ้านที่รักทุกท่านครับ
ครับ
ผมบุญยืนทองเกลี้ยงนะครับ ในทีมงานของคุณกวีวงศ์อยู่วิจิตร
ครับ
พรรค เพื่อไทยนะครับ ก็วันนี้รู้สึก ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ทางรายการมา
ครับผมท่านครับ
มาให้พวกเราได้เปิดวิสัยทัศน์ ความทุกข์ร้อนของประชาชนในพื้นที่บางนา
ครับ
ของเรา คือการ การเลือกตั้งเนี่ยถือว่าเป็นการ คือคือคือเหมือนกับการแลกเปลี่ยนคน
อืม
ให้ประชาชนก็ตัดสินใจเองครับ
ครับ
รัฐประหารเนี่ยถามจริงๆว่าคนชอบไหม
เออ
ถามที่ถามทุกคนนี่
ครับมันจะมีกลุ่มที่ชอบและกลุ่มที่ไม่ชอบครับพี่ครับอ่า
ครับกลุ่มคนรวยครับชอบ
ครับอันนี้ไม่รู้ครับ
คือทำอะไรได้ตามสิทธิ์ของเขา
ครับ
แต่คนจนเนี่ยจนแล้วก็จนอีกไม่ไหวครับตอนนี้รากหญ้าหรือว่าพื้นฐานนี่แย่มาก
โอ้ไม่ไหว มัน ครับ หลังจะดอกพี่มันเหมือนโดนเหยียบไปช่วงนี้เออ
ใช่ครับบริษัทเนี่ยเนี่ยที่ผมทำอยู่เนี่ยครับ
ครับ
สามปีแล้วที่รัฐประหารมาเนี่ยโบนัสไม่มี
ครับ ไม่ได้โบนัสเหรอครับพี่ครับ
ครับครับผม และผมก็ ไปศึกษาดูงานต่างประเทศก็บ่อย
ครับ
รู้สึกว่าต่างประเทศเนี่ย น่าอยู่มากกว่าบ้านเราทุกวันนี้
เออ
นะการ take care อะไรเขายังดีบ้านเราเนี่ยทุกอย่างตอนนี้
ต่างกับเมื่อสามสี่ปีที่แล้วนะพี่เนาะ
มันมันต่างต่าง ครับต่างคนต่างอยู่
ครับ
และไม่เหมือน เอ่อเรียกว่า การสื่อสารต่างๆทำให้คนมันเครียดไม่อยากจะคุยกับใคร
ครับ อืม
นะ ที่ที่ผ่านที่ผ่านมาเนี่ยของปกครองแบบประชาธิปไตยเนี่ย มันดีนะครับเพราะว่า
ครับ
คน สมมติว่า พรรคไหนไม่ดีเราก็ไม่ต้องไปเลือกเขาคนไหนไม่ดีก็ไม่ต้องไปเลือกเขา
ก็มีโอกาสแค่ครั้งเดียวอะถ้าทำไม่ดี
ครั้งเดียว
ถ้าทำไม่ดีครั้งหน้าก็อย่าหวังอ่า
ครับและก็เป็นประเพณีมาตั้งนาน
ครับ
และคุณเพิ่งมา
มาเหมาอ่ามาเหมาเออ
รัฐประหารรัฐประหารเพิ่งเพิ่งเพิ่งขึ้นมา
ครับ
คุณมาบอกว่าประชาธิปไตยไม่ดีคุณเอาอะไรมาพิสูจน์
อืม เออ
คุณเอาอะไรมาพิสูจน์
ถามเราหรือยัง
ถามเออถามถามเจ้าของประเทศ ประชาชนแล้วยังคุณเป็นเจ้าของประเทศคนเดียวเหรอ
เออ โหชอบเนี่ย
คุณคุณคุณถามตัวเองบ้างหรือยัง
ครับ
คุณคุณพูดว่า จี ดี พีโตขึ้นเท่านั้นเท่านี้
อืม อ่า
และมาดูประชาชนตามบ้านดิ
ปะ มามาดูปากท้อง อ่า
ไปดูปากท้องประชาชนดิซื้อของ ร้อยนึงคุณคิดแล้วคิดอีกว่าซื้ออะไรมั่งตอนนี้ไปตลาด
ครับ
สองร้อยซื้อได้ไหมมาทำกับข้าวเอง
ครับ
ตอนนี้ต้องซื้อแกงถุง
ครับ
กับข้าวเป็นโฟม
อืม
และเป็นโฟมดีไหมต่อสุขภาพประชาชนตอนนี้ไปโรงพยาบาลดิครับ
ครับ ครับ
เนี่ยผมไปรอตั้งแต่แปดโมงเพิ่งเสร็จเมื่อเก้าโมงเนี่ย
โอ้โห
ชั่วโมงกว่าปกติสิบห้านาทีนะเขาบอก
ครับ แกงถุงก็ต้องมานั่งเขย่าดู เอ๊ะ มีหมูไหม
โอ้ ครับ
เออ เจอแต่มะเขือ
ใช่ มีอ่าใช่แล้ว
<laughs>
ก็ ไม่มีรสชาติอะไรแต่เราก็ต้องทานเพื่อ
ครับ
ความอยู่รอดประทังชีวิตครับผม
ประทังประทังความอยู่รอด ได้ครับผม
ครับเดี๋ยวขอให้
อ่ะ มาทางนี้บ้างครับอ่ะอ่ะมาบน
ท่านต่อไปครับ
เอา เอาไม้มาให้ผมครับ โอ้ ขอบพระคุณครับท่านครับ ลุกมาให้เลยขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่า ทางนี้ครับผม อ่า
นั่นแหละนั่นแหละ
อ่า เอาฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้ยังไม่ได้พูดเลย อ่า ยืนครับคุณพี่ครับ ไม่เห็น
สวัสดีค่ะดิฉันนางปานีเอี่ยมประมูลนะคะ
สวัสดีจ้า จ้า
ก็เป็นคนบางนาเนี่ยค่ะอยู่มาหลายสิบปีแล้ว
จ้า
มีมีลูกมีหลานแต่กออยู่ที่นี่
จ้า
ก็ทุกวันนี้ลูกชายทำงานบริษัทนะคะแต่เขาก็หารายได้โดยการที่ว่าเออไปเปิดแผงพระอะไรอย่างเงี้ยเพื่อช่วยเศรษฐกิจซึ่งทุกวันนี้แย่มากๆเขาบอกแม่ครับ แย่มากเลยเหมือนจะส่ง
จ้าแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างจ๊ะ ไม่มีผู้แทนเลย รู้สึกไงบ้างจ๊ะ
ไม่อยากไม่อยากให้เป็นอย่างนี้ค่ะอยากให้มีผู้แทนอยากให้มีสขสก
เอ้า แล้วเขา แล้วเขาบอกเนี่ยถามในฐานะประชาชนเลย
สส
เขาบอกนักการเมืองมันโกง
ค่ะ
นักการเมืองมันไม่ดี ไม่ต้องไปมี
คนไหนโกงคุณก็อย่าไปเลือกสิคะ
เออแค่นั้นเองใช่ไหม
ใช่ไหมคะเออคุณไม่มีวิจารณญาณในการที่จะเลือกคนเลยเหรอเราอยู่กันมา
อืม
นะคะเราก็โตๆกันแล้วเด็กรุ่นใหม่ก็ยังรู้เลยค่ะ
ใครไม่ดีก็ไม่ต้องไปเลือกแค่นั้นเอง
ลูกชายอายุยี่สิบฝ่าค่ะ ใช่เขาบอกแม่เมื่อไหร่เราจะเหมือนเดิมกันเนี่ยทุกวันนี้แย่มาก
โห
กินใช้ก็ต้องประหยัดอย่างที่บอกอะค่ะคือจะซื้ออะไรแต่ละอย่างเนี่ยแล้วแม่ค้าเคยเป็นแม่ค้าค่ะทุกวันนี้ก็ต้องระงับตัวเองที่ว่า
จ้า จ้า
อยู่เถอะหยุดเถอะเพราะยิ่งยิ่งขายก็ยิ่งเป็นหนี้
ยิ่งขายยิ่งเข้าเนื้อยิ่งขายยิ่งเข้าเนื้อ
ยิ่งขายเป็นหนี้เข้าเนื้อใช่ค่ะใช่ยิ่งขายยิ่งเข้าเนื้อ
โอ้โห
เราต้องคือระวังตัวเองมากใช้ชีวิตแบบระมัดระวังอะค่ะ อะไรไม่ควรใช้ไม่ควรจ่ายก็ใช่ค่ะ
อย่า เออ
อย่าพูดถึงไปดูหนังดูละครที่ไหนเลย
ครับ ดูที่บ้าน
ดูที่บ้าน แย่แย่อยากให้มีเหมือนเหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมแต่เราก็อย่างที่บอกว่าว่าเราเลือกได้นี่
ครับ ครับ
เขามีระบบนั้นขึ้นมาอยู่กันมานานแล้วระบบของเรามีมานานแล้ว
เออ ครับ เราเลือกได้
เราเลือกได้คนไหน
ต่อให้เราเลือกไปถ้าเราเลือกผิดรอบหน้าเราก็ไม่เลือกแค่นั้น่เองเออ
ใช ค่ะใช่อ่าขอบคุณค่ะ
โอ้โฮขอบพระคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
สุนันทารักซ้อนนะคะ
จ้ะ
จากชุมชนริมทางด่วนบางนาตรงนี้นะคะ
จ้ะ
คืออยู่มาตรงนี้หลายปีแล้ว
จ้ะ
รู้ไหมคะเมื่อก่อนมีสกสขได้ใครที่ที่ไปครอบคลุมชุมชน คุณกวีวงศ์อยู่พิจิตรค่ะ ที่ที่ที่ไปดูแลชุมชนของป้านะคะ
ครับ จ้ะ
ตอนนี้ไม่มีสกสขไม่มีอะไร
อืม
อะไรก็ไม่ดีไปหมดนะคะ
จ้ะ
เมื่อก่อนป้าขายของใช่ไหม
อา
ออกตีหนึ่งตีสอง
ครับ
โอ้โหคนเดินขวักไขว่เลย
ขายดี
คนโอ้โหขายดีขายเดินขายของในบ้าน แป๊บเดียวกำไรสามสี่ร้อยครึ่งวัน
โอ้โฮ
แต่ช่วงนี้นะคะ ออกนอกบ้านตีตีสามตีสี่ไม่มีคนไม่กล้าออกต้องไปซื้อของแจ้งแจ้งอ่ะ
ครับ
ต้องไปแจ้งแจ้งแล้วเดี๋ยวนี้ ขอโทษนะคะไม่ได้พูดหยาบคายขอโทษขอโทษนะคะ คือคือเมื่อก่อนคนขอควายเดี๋ยวนี้สองสามทุ่มสุนัขทักตัวยังแทบจะไม่มีเดินแล้วอ่ะ
จ้ะ เงียบกริบเลยใช่ไหมเงียบกริบ
เงียบกริบเลยตอนนี้จริง ๆ ค่ะ เคยไปโอ้โหมันมันมันอะไรก็ไม่ดีไปหมดอ่ะ
โอ้ สุนัขก็ผอมช่วงนี้เออผอม
เออถ้ามีสกสขโอ้โหคุณกวีวงศ์เนี่ยถ้าเราเดือดร้อนอะไรนะคะ
ครับ
โทรหาได้เลยเนี่ยชุดนี้คุณวีระคุณกวีวงศ์เนี่ยเขาจะเข้าไปทันทีเลย
โทรหาได้เลยเหรอครับ?
นี่เรื่องจริง คุณกวีวงศ์อยู่วิจิตรเนี่ยนะคะ
เออ
ค่ะไปไปดูแลชุมชนให้ของป้าเนี่ยตลอด
โอ้โฮ
เออสงกรานต์
อา
ปีใหม่
ครับ
จะเห็นหน้าคุณกวีวงศ์กับหนูเอี้ยงนั่นน่ะตลอดแล้วก็ลูกลูกน้องของเขาเนี่ยหลายๆคน
ครับ
ตอนนี้ตอนนี้โอ้โหไม่ไม่อืม
เงียบกริบ อืม
คุณกวีวงศ์ก็
สก. เจอสก. ไหม สก. แต่งตั้งมาเจอไหม ได้เจอไหม?
ได้ได้จะไม่
ใคร ใครไม่รู้จัก งง ทำหน้างงเลย ใคร ไม่มีไม่
งงๆอ่ะ
ไม่รู้จัก
เดี๋ยวนี้ไม่เคยเจอเลยหายไปเลย
แต่ก็ว่าโดย โดยสรุปคืออยากให้มี
อยากให้มีสกสขเหมือนเมื่อก่อนมาก
เหมือนเมื่อก่อนอา
แล้วก็อยากให้เขาจัดระเบียบแม่ค้าใหม่ที่เขาไล่ออกไปอ่ะให้เขาขายเหมือนเดิมแต่จัดระเบียบให้เขาขายถูกต้องไหมคะ
อา อา ถูกต้อง อา พูดเรื่องนี้ดี
ทำปูนขาวให้เขาที่เขาขายแค่นี้นะแค่นี้นะ
เออ อย่าเกินนะ เสร็จแล้วก็เก็บให้มันเรียบร้อย
คุณอย่ารอดออกมาคุณรอดออกมาทหารจับเพราะฉะนั้นให้เขาขายใหม่เถอะค่ะ
เออ ครับ
มันจะได้มีอะไรต่ออะไรหมุนหมุนหมุนแล้วเด็กบางคนพ่อแม่ส่งเสียลูกยังไม่จบเลยโดนไล่แล้ว
เออ
เออร้องไห้จะไปทางไหนดี
ทำยังไงไม่มีที่ทำกิน
ไปขโมยไปจี้ไปปล้นถูกต้องไหมเดี๋ยวนี้มีเยอะไหม
จ้ะ
เห็นไหมคะขนาดนั่งคุยกันหน้าชุมชนยังขี่รถมากระตุกทองพอจับได้ไม่มีค่าเทอมให้ลูกถูกต้องไหมคะ
เออ ครับ ถูกต้องจ้ะ
ก็อยากให้เขาจัดระเบียบขายใหม่เลยแต่ว่ากั้นที่เขาไงคะเข้าใจไหมคะ
อา จ้ะ จ้ะ เดี๋ยว
กั้นที่เขาขายแค่นี้แค่นี้นะพวกแม่ค้าพ่อค้าที่ขายอ่ะ
จ้ะ
เออให้เขามีทางเดินให้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อันนี้มันก็จะได้หมุนเวียนเหมือนเมื่อก่อนถูกต้องไหมคะ
อาคุณแม่พูดดี จ้ะเดี๋ยวพาไปพูดที่เขตด้วยจ้ะ
นะคะเออแล้ว
<chuckles>
ข้อสำคัญอยากให้มีสกสขมาก
จ้ะ
เออบางทีสสเราก็เข้าไม่ถึง
อ่า อ่าแต่แต่อย่างเงี้ยอยู่
ผู้สกสขอย่างนี้ไม่ได้หรอกเรื่องจริงนี่เรื่องจริงเลย
สกสขนี่ถึงเราถึงประชาชนนี้นะ
ถูกต้องไหม ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
จริงๆจริงๆอยากให้มีมากเลยสสบางทีอยู่ไหนก็ไม่รู้แต่สอย่างสขสกอย่างเงี้ยโอ้โหเรียกได้เลย
อ่า เออ อ่าใช้ง่าย
ถูกไหม ใช่โอ้โหเรียกได้เลย
ใช้ทุกอย่าง
ค่ะนะคะ
ครับขอบพระคุณครับอ่ะต่อไปเลยจ้า
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
หมดไหมอ่ะไม่มีแล้วไม่มีคืนไมค์มาทางนี้ครับคืนไมค์มา สุดท้ายแล้วครับท่านครับ สกสขสำหรับชาวบ้านผมว่าทุกคนที่ฟังมามันมีความจำเป็นเป็นนักการเมืองที่ท้องถิ่นที่ใกล้ชิดประชาชนโดยสรุปในช่วงนี้มันไม่มี มันแทบทำอะไรไม่ได้แต่สิ่งที่เราทำได้นั่นก็คือที่ท่านที่ฟังดูคือท่านก็ยังทำงานในพื้นที่อยู่เหมือนเดิม
ครับ
เพราะโดยสรุปท่านท่านบอกว่าอยากพัฒนาบางนาให้มันดีขึ้น
ครับ ผมเองก็ยังต้องเรียนกับคุณอนุรักษ์ว่า เรื่อง การที่จะต้องให้มีนักการเมืองเนี่ย
อืม
มันจำเป็น
ครับ
ผู้แทนไม่ว่าจะเป็นระดับสสก็จำเป็นต้องมีเหมือนกับพี่น้องประชาชนที่มาร่วมรายการได้บอกว่า
ครับ
เขาคิดได้
ครับ
เขาคิดเป็น
อืม
เขาอยากเลือกใครเขารู้ว่าเขาสมเหมาะสมที่จะเลือกใครอย่าไปบอกไว้ก่อนว่า
ครับ อืม
นักการเมืองมันไม่ดีมันไม่ใช่เพราะเขาเองเขาจะเลือกใครเขารู้ว่าคนไหนดีหรือไม่ดี โดยส่วนตัวผมเนี่ยถ้าเกิดว่า จะให้มีนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งผมอยากให้มาทุกระบบนะครับ
ครับ
สสสกสข
สวมาหมด
มาจากการเลือกตั้งทั้งหมดสขเนี่ยโดยเฉพาะผมเองเนี่ยเคยเป็นสขมาแล้วผมรู้เลยว่าหนึ่งสมัยที่ผมเป็นมาเนี่ยสขเองเนี่ย ในบทบาทหน้าที่ที่มีอยู่เนี่ยน้อยไปซะด้วย
ครับ
สมควรที่จะต้องยกระดับให้สขมีอำนาจหน้าที่ มากกว่าที่เป็นที่ปรึกษาของผู้อำนวยการเขตอย่างเดียว
ครับ
หนึ่งจะต้องให้สขมีอำนาจหน้าที่ในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนได้อย่างทั่วถึงมากยิ่งขึ้น
ครับ
ได้ร่วมในการพิจารณา เรื่องต่างๆของสำนักงานเขตให้กว้างขวางขึ้น
ครับ
น่าจะเป็นผลดี ผมเองผมยังไม่ไม่มองว่าผมยังมองว่าการที่จะ กฎหมายใหม่จะระบุให้มีประชาคมเขตมาจากการแต่งตั้งผมมองไม่เห็น ไม่เห็นด้วย
ครับ
ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยว่าทำแบบนี้ถือว่า มันเป็นการถอยหลัง
อืม
ยิ่งทำการเมืองยิ่งถอยหลังลงไป
มันเหมือนการเมืองมันถอยหลังลง
มันถอยหลังลงไปลงไปเรื่อยๆ
ครับ
แล้วจะไป พี่น้องประชาชนจะหวังพึ่งอะไรได้
อืม
เพราะทุกวันนี้พี่น้องประชาชนก็ยังหวังว่า มีปัญหาก็ยังเรียกใช้ก็ยังปรึกษามาหาได้
และวันนี้โดยสรุปแล้วครับท่านครับยังเรียกใช้เรียกหาท่านได้เหมือนเดิมไหมครับ
ได้ตลอดครับผมมีผมมีสำนักงานชัดเจนครับคิดถึงผมมาหาผมได้
ครับ ไม่มีปัญหา
ครับผมมามามาได้ตลอดเวลา ถ้าเกิดผมไม่ติดไปประชุมที่ไหนหรือยังไงผมอยู่ที่สำนักงาน
ครับผมเอาล่ะครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับต้องบอกว่าเสียงประชาชนเสียงที่สะท้อนความคิดเห็นจริงๆแหละครับจากอดีตผู้สมัครสกสขและพี่น้องประชาชนในพื้นที่เขตบางนาครับกราบขอบพระคุณทุกท่านครับและลาไปพร้อมกันตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
ครับผม